กู
เนี่ย จื้อหยัง
จื้อละอองฝน
ละออง แม่นยัง
ละอองดาว
ละอองดาว
กูเล่นมุกไปไหน
แล้วนี่เหรอ ฝุ่นละออง โอ้ จื้ออย่างมาแง่มง่ายๆ อยู่ออกนะ
นี่มาแซวดี
ฉลามเงา
กูไปก๋างตาง ไปเจอไอ้พ่อจายคนนึ่งไล่ปล้ำ
เฮ้ย มันตั๋วอย่างไหน ตั๋วอย่างไหน
ตั๋วพวกกูเนี่ย
หัวหลวงๆ ว่ะ
หัวพวกกูเนี่ย
ใส่ชุดสีเขียวแดงด้วย เหลืองแดง
ไม่ใจ้ไง
เนี่ย
สีส้ม
หมูนะแฮกกับสียังจ๋ำได้
สีม่วง สีม่วง
ไอ้นะ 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 เออ มันก็ป้อมแน่งอะ มันหน้ามืดต๋ามัว
กูก็เลยจ้วย
อันนี้องค์หญิงเหรอ อันนี้องค์หญิงอะ
เจ้า แม่นแล้วเจ้า
โอ้ บ้านเมืองก่ำลังเดือดร้อนหมดเลย
แม่นแล้ว ต๋อนนี้น่ะ ได้ยินมันบอกว่ามันเองได้ฆ่าองค์ชาย ซึ่งเป๋นป้อขององค์หญิงไป กูเห็นควรว่าเฮาเองก็มีวิชาอาคม เฮาควรจะเข้าเมืองน่ะ ไปเอาเมืองคืนหื้อองค์หญิง
ดีกับมาฆ่าแล้วบ่ต๋ายเนาะ
ต๋ายแก่
ต๋ายอะ
เออ
โห มาฆ่าแล้วบ่ต๋าย นี่แสดงว่าบ้านเมืองนี้ก่ำลังเดือดร้อน เฮาไหนๆ ก็ได้เข้ามาอยู่บ้านเมืองนี้ ครับ ก็สำหรับในภาคต๋อนค่ำนี้ ขออวสานลงเพียงแค่นี้ จากลิเกในท้องเรื่องวิ่งสู้ฟัด ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด จ๋ำใจ๋ลดรายการแสดงเสียที หมดเวลา จ๋ำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน มา มา มาจอยกันจอยกัน มาสิมา มาจอยกันจอยกัน มา มา มาจอยกันจอยกัน มาสิมา มาจอยกันจอยกัน
จัดไป
ลา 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 เพชรเจริญขอลา ครับ ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
มาครับ ร่วมกันทำบุญทำกุศลร่วมกันครับ ณ วัด วัดอะไรนะแม่ วัดอะไรนะ
วัดอันแสนหลวง
แสนหลวงครับพี่น้องจ๋า นี่เนอะ สาธุ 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 ขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ถึงเทพเทวดาทั่วสากลโลก เทพเทวดาที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า เจ้ากรรมนายเวร พ่อเกิดแม่เกิด บิดามารดา พระธาตุเจ้าแห่ประจำปีเกิดข้าพเจ้า และทุกๆ พระธาตุ พระภูมิพระพรหม เจ้าที่เจ้าทาง แม่ธรณี แม่คงคา ท่านท้าวสุวรรณ ท่านยมบาล ท่านยมทูต เจ้าแม่กวนอิม พระพิฆเนศ ญาติผู้ล่วงลับทุกผู้ทุกคนที่อยู่ก็ดี ที่จากไปก็ดี พี่น้องที่รักในประชาธิปไตยที่อยู่ก็ดี ที่จากไปก็ดี ลูกเต้าเหล่าหลาน สัพพเวสี สรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ได้รับบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ของข้าพเจ้า อัคคธัมโม ยุทธนา ทองดี ไว้ด้วยเทอญ สาธุ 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 เดี๋ยวเขียน อันนี้เงินอะหยังก็ เปิ้นฮ้อง
เงินทองนาค
เงินทองนาคครับพี่น้องจ๋า เอาซะหน่อย นี่ ตามนั้นเลย อ่ะ